างดีกว่าเมื่อวานคุณผู้ชมจำได้ไหมคะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าต้องติดตามอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในแวดวงพระพุทธศาสนานั่นเองกับกรณีความผิดปกติมีการทุจริตเกิดขึ้นที่วัดถ้ำกองเพลค่ะทางด้านของกำนันตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูคุณภูริพัฒน์ดาลาชัยกับคุณสมหมายอัยแก้วไวยาวัจกรวัดถ้ำกองเพลพร้อมกับชาวบ้านนี่เลยค่ะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเขาเดินทางไปที่ปปชไปยื่นหนังสืออยากจะให้ตรวจสอบปัญหาเงินในบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาหนองบัวลำพูของวัดถ้ำกองเพลหน่อยเพราะว่าถูกพระอธิการคำโพธนาคโมเจ้าอาวาสกับพวกร่วมกันเบิกถอนเงินไปโดยทุจริตนะคะคือเบิกเงินไปซื้อที่ดินมูลค่าหนึ่งล้านบาทแต่ว่าใส่ชื่อบุคคลอื่นเป็นเจ้าของที่ดินยังไม่หมดนะมีการเบิกเงินไปซื้อรถอีก สามแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็เหมือนกันค่ะใส่ชื่อบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรถแถมยังไปเก็บตู้รับบริจาคของวัดไปนับเองด้วยจากนั้นไม่ได้นำเข้าบัญชีวัดนะคะนำไปใช้จ่ายส่วนตัวที่ผ่านมาไม่มีการตรวจสอบอะไรเลยจากคณะกรรมการวัดนะคะแถมที่นั่นเนี่ยมีการขายวัตถุมงคลและเขาก็ไม่ค่อยสบายใจกันนักกับพฤติกรรมของท่านเจ้าอาวาสต่อมาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองบัวลำพูก็ได้ติดตามตรวจสอบและให้เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะปรากฏว่าเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพลกระทำการอันบกพร่องต่อหน้าที่หลายประการเพราะฉะนั้นก็เลยมีมติให้พักการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ให้เจ้าอาวาสกับผู้ที่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่วัดภายในเวลาเจ็ดวันโดยมีการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพลแต่มันยังไม่จบเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่ายังคงมีปัญหาอีกชาวบ้านเขาก็เลยไปยื่นขอคัดค้านการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพลแล้วก็ขอให้ปปชเนี่ยช่วยสอบสวนพระอธิการคำโพกับพวกที่ยังคงครองผ้าเหลืองอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ